สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงนะคะ ชาวพิจิกเป็นผู้ที่เกิดในช่วง สิบหก พฤศจิกายนจนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ ชาวพิจิกทุกท่านนะคะ เอ่อ คลิปนี้เราจะดูกันในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะว่าในช่วงสองอาทิตย์แรกของเดือนมีนานี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชาวพิจิกบ้าง และไพ่อยากเตือนหรือว่าแนะนำอะไรชาวพิจิกเป็นพิเศษนะคะ ขอพลังแห่งไพ่นะคะ และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวพิจิกสิบใบค่ะ ชาวพิจิกนะคะ สองอาทิตย์นี้นะ คุณมีโอกาสได้รับ โอกาสใหม่ๆนะ มี มีสิทธิ์ได้รับโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะ โดยได้รับมอบหมายจากหัวหน้าคุณเองนะคะ ถ้า เพราะว่าเขามองว่าคุณเป็นคนทำงานมีความ เอ่อ เก่ง มีความรับผิดชอบ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ เอิ่ม ก็เลยคิดว่า จะมอบหมายงานนี้ให้คุณ คุณมีโอกาสได้ทำนะคะ แต่ว่าคุณต้องใช้ความอดทนค่อนข้างเยอะในการทำงานตรงนี้ มันเหมือนว่าคุณน่ะ จะต้อง เอ่อ อดทนกับหัวหน้า อดทนกับการทำงาน อดทนกับคนรอบข้างพอสมควรเลยสำหรับโปรเจกต์นี้นะคะ แล้วก็อาจจะต้องเป็นสิ่งที่ทำให้ เหมือนกับ เหมือนกับคุณต้องไปแข่งกับใครอ่ะ หรือไปชิงดีชิงเด่นกับใครมา หรือมันเป็นสิ่งที่ เอ่อ อีกทีมนึงเขาอยากทำ แล้วเขาไม่ได้ทำ หัวหน้ามามอบหมายให้ทีมคุณทำอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนกับว่าทำให้อีกทีมเนี่ยเสียใจ อย่างเงี้ยนะคะ คุณจะเจอในภาวะลักษณะนี้ แต่คุณทำงานนี้ได้ไหม คุณทำได้นะคะ ประสบความสำเร็จด้วย แต่เงิน ไม่ได้เยอะเงินทองไม่ได้เยอะนะเงินอาจจะต้องมีการหมุนเงินใช้เงินพอสมควรนะคะแต่ว่าก็ประสบความสำเร็จดีนะคะโดยรวมๆแล้วก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรบุตรบริวารในช่วงสองอาทิตย์นี้ อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะลูกน้องให้การช่วยเหลือทำงานจนประสบความสำเร็จดีเป็นเอ่อเป็นลูกน้องที่อยู่ใน ในกรอบในในระเบียบใน กฎระเบียบที่เราวางไว้นะคะไม่นอกลู่นอกทางไม่เกเรไม่ไม่ต้องกังวลนะคะสามารถไว้วางใจได้ลูกบุตรหลานก็เหมือนกันนะคะบุตรหลานก็ถ้าเป็นอยู่ในวัยเรียนก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเขาก็ตั้งอกตั้งใจเรียนดีไม่เกเรนะคะไม่ต้อง ไม่ต้องซีเรียสตรงนั้นส่วนหัวหน้ากับลูกค้าเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนทำงานเป็นคนที่สามารถลุยงานทำอะไรได้นะคะถึงแม้จะต้องใช้เวลาหน่อยแต่มันก็สำเร็จลุล่วงไปได้อย่างสวยงามนะคะเขาไม่เคยจะมีปัญหาอะไรกับคุณเลยหัวหน้าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีด้วยในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะเขามองคุณเป็น เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะลูกค้าเองก็มองคุณเป็นคนเก่งคนหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดช่วงนี้คุณอยากจะไปของานขอโปรเจกต์หรือให้เขาเพิ่มเอ่อเพิ่มยอดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพิ่ม อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นที่เป็นเรื่องงานของคุณนะนะคุณก็ลองไปขอดูนะคะลูกค้าพร้อมจะสนับสนุนคุณอยู่เพราะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ทำงานแล้ว เอ่อมีความรับผิดชอบนะคะมีความ มุ่งมั่นในการที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จได้เป็นคนเก่งคนหนึ่งเป็นคนที่ เอ่อฉลาดนะคะแล้วก็ ทำงาน แบบไม่เกี่ยงงานเออ นะคะก็ก็เลยถือว่าดีนะคะในช่วงสองอาทิตย์นี้งานค่อนข้างดีนะ แต่มาเรื่องการเงินเนี่ยการเงินเนี่ยจะมีเรื่องของ ต้องหมุนเงินนิดหน่อยนะบางทีอาจจะเป็นเรื่องของซ่อมบ้านหรือเปล่านะคะอาจจะบางคน เอ่อเอาไปโปะบ้านเอาเงินที่ได้มาไปโปะบ้านไปหมุนเงินคือเงินมันต้องหมุนนะคะมันไม่ได้ติดขัดนะเพียงแต่ว่ารายรับกับรายจ่ายมันพอๆกันนะคะคือคุณรับมาเยอะคุณก็มีจ่ายเยอะสมมุติคุณรับมาเยอะสมมุติว่าบางบริษัทโบนัสเพิ่งจ่ายใช่ไหมคะคุณก็เอาเงินก้อนโบนัสที่ได้มาไปโปะค่าบ้านอย่างเงี้ยหรือไปโปะค่ารถอย่างเงี้ยมันก็เท่ากับว่าเหมือนคุณไม่ได้เงินถูกไหมแต่เพียงแต่ว่าจริงๆคุณได้มาแต่คุณเอามันไปหมุน หมุนเพื่อกลบหนี้คุณเท่านั้นเองนะคะมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นมากกว่าเนาะแต่ว่า ก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับติดขัดไม่ได้ถึงกับเสียหายอะไรนะในช่วงสองอาทิตย์นี้ก็มีใช้มีจ่ายปกติแล้วค่ะแต่ว่ารายรับกับรายจ่ายมันค่อนข้างจะ เท่าๆกันเท่านั้นเอง ส่วน โปรเจกต์กลับมาเรื่องงานนิดนึงโปรเจกต์ที่คุณได้รับมอบหมายในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคุณต้องใช้ความอดทนกับมันพอสมควรเลยนะเพราะว่าความสำเร็จที่จะได้มามันไม่ได้มาแบบรวดเร็วคือคุณอาจจะได้รับมอบหมายในช่วงสองอาทิตย์นี้แต่มันอาจจะไปประสบความสำเร็จหรือเห็นผลงานเป็นเป็นรูปธรรมเป็นเนื้อเงินเป็นเป็นเอ่อ ความสำเร็จอะไรพวกนี้ บางทีอาจจะยืดเยื้อยาวนานไปถึงสิ้นปีก็ได้ในบางคนนะคะบางคนอาจจะสามเดือนหกเดือนคือมันไม่ได้สำเร็จภายในสองอาทิตย์นี้หรอกแต่มันจะได้รับมอบหมายในสองอาทิตย์นี้แต่มันจะไปประสบความสำเร็จในอนาคตนะคะต้องใช้ความอดทนแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการทำงานนะคะแต่โปรเจกต์เนี้ยที่คุณได้มาเนี่ย มันจะ มันจะทำให้ เอ่อ คนบางคนน่ะ เสียผลประโยชน์หรือเสียใจ นะคะที่เขาไม่ได้ทำคือบางทีเขาอยากทำแต่เขาไม่ได้ทำเพราะว่าคุณได้มาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะเหมือนประกวดนางงามอ่ะคนที่อยากได้ที่หนึ่งแล้วไม่ได้ไปได้ที่สองหรือได้ที่สามเนี่ยเขาก็ต้องเสียใจใช่ไหมคะเพราะว่าเขาก็ เขาก็อยากได้ที่หนึ่งแต่เขาไม่ได้อย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ ก็ ถามว่าเขาทำอะไรได้ไหมก็ไม่ได้หรอกค่ะแต่จริงๆแล้วงานนี้มันก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้วเพราะว่าคุณทำอ่ะมันก็ มันก็ดีมันก็ได้ได้รับ การยกย่องการชื่นชมในที่สุดเนาะมันจะมันจะมาถึงคุณนะคะ เอ่อการเงินพูดไปแล้วเนาะเอามาความรักนะคะความรักเนี่ย เอาคนที่มีคู่ก่อนนะคนที่มีคู่เนี่ย เอ่อถือว่าดีนะคะช่วยกันหาเงินหาทองนะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ เอ่อ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะและบางคู่เนี่ยคนรักคุณอาจจะให้ความช่วยเหลือเรื่องการเงินด้วยถ้าสมมติว่าคุณติดขัดเนี่ยเขาอาจจะให้ความช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินด้วยเนาะอาจจะให้บางคนก็คือให้ตามกำลังนะคะถ้าเขามีเยอะเขาก็ให้เยอะถ้าเขามีน้อยเขาก็ให้น้อยนะเป็นตามนั้นไม่ได้ว่าโอ้ให้มาเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำไม่ใช่นะคะก็คือตามกำลังเขามีมากเขาก็ให้มาก มีไม่เยอะก็อาจจะขอเป็นรายวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาทิตย์หนึ่งขอทีนึงสามร้อยห้าร้อยอะไรอย่างงี้พันหนึ่งเนี่ยเขาก็อาจจะหยิบยื่นให้มานะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าไปขอขอเนี่ยก็ได้อยู่นะสำหรับคนมีคู่นะ ส่วนชาวโสด ชาวโสดเนี่ย ระวังคนที่ เข้ามานะคะจะเข้ามา หวังผลประโยชน์จากคุณในช่วงสองอาทิตย์นี้นะ แล้วก็ มาขอความช่วยเหลือมา ออดอ้อนนะคะขอให้ช่วยเหลือนู่นนี่นั่นแล้วคุณก็ช่วยไปสุดท้ายคุณก็จะไม่ได้คืนนะ ก็ระมัดระวังหน่อยนะคะก็จะเป็น หรือบางคนเนี่ย ก็อาจจะแบบโอเคให้โดยเสน่หาไม่คิดมากให้ไปก็ไม่เป็นไรให้แล้วก็ให้เลยก็ทำใจถ้าเกิดให้แล้วเราคิดว่าเราไม่ได้คืนไม่มีปัญหาอะไรก็ก็แล้วแต่คุณนะคะก็ตามนั้นแต่ว่าสองอาทิตย์นี้ ยังไม่มีอะไรที่ ที่เป็นเรื่องของความรักเข้ามาแบบโดดเด่นนะสำหรับชาวโสดนะโดยบางคนเนี่ยอาจจะ ยังรักอิสระที่จะ อยู่กับตัวเองด้วยซ้ำนะคะคือรู้แหละเข้ามาจะมาหวังผลประโยชน์อะไรฉันก็รู้แต่ฉันก็คบไปอย่างนั้นฉันก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากเธออยู่แล้วฉันก็กะว่า คบเล่นๆเหมือนกันเพราะฉันก็ยังรักอิสระฉันก็ไม่ได้อยากจะจริงจังกับใครนะคะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะสำหรับชาวพิจิกนะคะก็ เอ่อ ไม่ได้เสียหายอะไรนะเอาจริงๆก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้อยู่นะคะไม่ไม่ได้แย่แล้วคุณก็เองก็ไม่ได้คาดหวังในเรื่องความรักสักเท่าไหร่นักนะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะในช่วงสองอาทิตย์นี้นะ เอ่อ เอาเรื่องสุขภาพก่อนนะคะสุขภาพเนี่ยให้ระวังเรื่องของ ข้อโรคข้อต่างๆที่คุณมีนะคะถ้าเกิดว่าใครมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับเรื่องของข้อเท้าข้อเข่าข้ออะไรพวกนี้นะคะ เอ่อหรือว่ากระดูกบางกระดูกพรุนอะไรพวกนี้นะเป็นที่เกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวกับข้อนะคะให้ระมัดระวังอาการกำเริบของโรคพวกนี้ด้วยนะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของไมเกรนการปวดหัวนะคะปวดตัวปวดกล้ามเนื้ออย่างนี้ก็มีโอกาสนะคะแล้วก็ระวังเรื่องของการอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆลื่นหกล้มถลาย ขาพลิกขาแพลงนะคะเดินชนนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะเรามาระวังตรงนี้ด้วยนะคะ อีกเรื่องนึงที่อยากให้ระวังก็คือเรื่องของอารมณ์ คุณค่อนข้างจะใจร้อนนะสองอาทิตย์นี้นะคะชาวพิจิกจะมีความใจร้อนแล้วก็พูดจาค่อนข้างโผงผาง บางครั้งบางคราวเนี่ยคุณก็อาจจะทำให้คนที่เขาได้ยินได้ฟังเสียใจได้นะคะระมัดระวังเรื่องของ เอ่อ อารมณ์ตัวเองความวู่วามความหุนหันพลันแล่นความใจร้อนการตัดสินใจที่ เอ่อไม่ได้ยับยั้งชั่งคิดเนี่ยมันจะทำให้ เกิดการผิดพลาดได้แล้วก็คนที่ได้ยินได้ฟังอาจจะเสียใจได้นะคะระมัดระวังตรงจุดนี้ก็จะช่วยได้เยอะพอสมควร นะคะจริงๆแล้วเนี่ย คุณมีทั้งความใจเย็นแล้วก็ใจร้อนพอๆกันในช่วงสองอาทิตย์นี้นะแต่ว่า ความใจเย็นของคุณน่ะมันมันคือดีอยู่แล้วไงเพียงแต่ว่าถ้าคุณ ไม่สามารถข่มความใจร้อนหรือความวู่วามได้เนี่ยมันจะมีโอกาสทำให้คนรอบข้างอ่ะเสียใจหรือพูดจาทำร้ายจิตใจเขาได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องของความใจร้อนเยอะๆแล้วถามว่าคุณ control ได้ไหมถ้าคุณตั้งใจคุณ control มันอยู่อยู่แล้วนะคะสามารถผ่านมันไปได้โดยไม่มีปัญหาอะไรนะคะก็โดยรวมๆแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้เสียหายนะชาวพิจิกนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควร ก็ ถ้าชอบนะคะชาวพิจิกกดไลค์กดแชร์กันนะคะแชร์ให้ชาวพิจิกด้วยกันหรือแชร์ให้เพื่อนราศีอื่นก็ได้นะคะจะได้เข้ามาชมคลิปด้วยกันเนาะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดไลค์กดแชร์ที่มีให้ผู้อ่านนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะ ขอให้ชาวพิจิกทุกท่านนะคะที่ชมมาถึงท้ายคลิปมีความสุขมีความเจริญทั้งหน้าที่การงานมีลาภยศชื่อเสียงเงินทองนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะคะถ้าอยากทักเข้ามาคุยกันตอนนี้ใช้ได้แล้วนะคะหลังจากที่ตอนแรกมีปัญหานิดหน่อยแล้วตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะจะทักทายเข้ามาคุยกันก็ยินดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ